โรงเรียนดอนมดแดง บ้านดงบัง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเจ็ดห้า หมู่ สอง ตำบลดอนมดแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง มีพื้นที่ สิบ ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบแปด ตารางวา มีข้าราชการครู ยี่สิบเจ็ด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูวิกฤต หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน บุคลากรพิเศษ สาม คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน มีนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบแปด คน โดยมีนางสาวจินตนาสิริมหาศาล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารสถานศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่สำคัญ
โรงเรียนดอนมดแดงบ้านดงบัง จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เน้นการเรียนรู้สู่วิถีพุทธ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาสุขภาพอนามัยของผู้เรียน นักเรียนมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม พัฒนาสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้สะอาด สวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน พัฒนาครูสู่มืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิต
จากต้นทุนสำคัญและปัจจัยที่เอื้อต่อการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนดอนมดแดงบ้านดงบังในวันนี้ เป็นสถานศึกษาสำหรับเตรียมความพร้อมของนักเรียนให้มีความพร้อมทางด้านร่างกาย สติปัญญา สังคม อารมณ์ และจิตใจ เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนในระดับที่สูงขึ้น ให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเป็นกัลยาณมิตร มีภาวะผู้นำ มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดังปรัชญาที่ว่า สุขาสังคสะ สามัคคี ความสามัคคีทำให้เกิดความสุข และคำขวัญของโรงเรียนคือ เรียนดี มีวินัย ใส่ใจสุขภาพ
ในการจัดการเรียนการสอนหมวดศิลปะ ดิฉันได้นำเอาการสอนแบบ Learning by Doing มาใช้ในการเรียนการสอน เพราะเป็นการเน้นให้เด็กปฏิบัติเป็นสำคัญนะคะ
รูปแบบที่เราคิดว่าดีที่สุดสำหรับนักเรียนก็คือการเรียนการสอนแบบโดยใช้โครงงานเป็นฐาน ก่อนอื่นเขาจะเริ่มต้นจากการสังเกต ถ้านักเรียนเขาสงสัยอะไร เขาก็จะเอาตัวนั้นมาเป็นปัญหา เมื่อเป็นปัญหาแล้วเขาหาคำตอบไม่ได้ เขาก็จะมาถามคุณครูผู้หรือผู้รู้เพื่อที่จะหาคำตอบตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ เสร็จแล้วเมื่อทดลองได้หลายๆรอบหลายๆผลแล้วเขาก็ได้สิ่งใหม่ขึ้นมาพอได้สิ่งใหม่ขึ้นมานั้น ก็จะเป็นผลผลิตที่เขาได้จากการทำโครงงาน เขาก็จะตอบโจทย์เขาได้ว่า เขาเรียนรู้เรื่องนี้แล้วเขาได้อะไร
ดิฉันได้รับหน้าที่ให้เป็นครูแกนนำประจำฐานห้องสมุดแสนสุขสันต์ก้าวทันเทคโนโลยี โดยในฐานห้องสมุดของเรานี้ได้มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องตามหลักสูตรของสถานศึกษานะคะ โดยกระบวนการเรียนการสอนในฐานนี้จัดให้นักเรียนได้มีการเรียนรู้ รวมทั้งบุคลากร ชุมชนของเรานะคะ ได้มีส่วนร่วม โดยการให้บริการของห้องสมุดของเรานะคะ จะให้บริการยืมคืน มีการสืบค้นข้อมูลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ทั้งนี้โรงเรียนดอนมดแดงบ้านดงบัง มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในกระบวนการจัดการศึกษา มีบริการที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การบริการอาหารกลางวัน น้ำดื่มที่ได้มาตรฐาน มีกองทุนการศึกษาเพื่อเด็กยากจน ขาดแคลน มีการบริการด้านสุขภาพ การส่งเสริมความสามารถทางด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา อาชีพ การแข่งขันทักษะทางวิชาการ การจัดฝึกอบรมต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของทุกฝ่าย และเกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน
ชอบกิจกรรมการเรียนพละค่ะ เพราะหนูชอบเล่นวอลเลย์บอลค่ะ รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าคุณครูทุกท่านใจดีค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ วิชาที่หนูชอบคือวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เพราะวิชาภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ต้องใช้ในทั่วโลกค่ะ
หนูชอบเรียนทำกิจกรรมเล่นกีฬาค่ะ เพราะได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ วิชาที่หนูชอบคือวิชาภาษาไทยค่ะ เพราะวิชาภาษาไทยเป็นภาษาของเราเอง และการสื่อสารในชีวิตประจำวันของหนูก็ใช้ภาษาไทยในการสื่อสาร ดังนั้นเราควรใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องมากที่สุด ก่อนที่จะไปเรียนรู้วิชาอื่นเพิ่มเติมค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้โรงเรียนดอนมดแดงบ้านดงบังยังมุ่งเน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยผู้บริหารสถานศึกษาได้ส่งเสริมให้บุคลากรมีความสามารถในการแก้ไขปัญหา เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว มีความกระตือรือร้น มีความคิดสร้างสรรค์ โดยประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี สนับสนุนระบบประกันสุขภาพภายในสถานศึกษา ให้ความสำคัญกับด้านนิเทศติดตามผลการดำเนินงานอย่างมีระบบ โรงเรียนดอนมดแดงบ้านดงบัง มุ่งเน้นอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยของบุคลากรและนักเรียน มีการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม สร้างบรรยากาศที่ร่มรื่น เป็นแหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียนที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนเป็นผู้สนใจใฝ่เรียนรู้สิ่งที่อยู่รอบตัวมากขึ้น เช่น ห้องสมุดมีชีวิต ห้องเรียนสีขาว ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องพยาบาล ห้องเรียนคุณภาพหรือ e-classroom ห้องเรียนอาเซียน โรงอาหาร และเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา
จากการเรียนการสอนผลที่เกิดขึ้นกับเด็กก็คือ เด็กกล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจ กล้าที่จะทำกล้าที่จะสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองให้ได้ดีมีคุณภาพ เต็มศักยภาพของตัวเอง แล้วเด็กก็มีความสุขในการเรียนเขาก็เกิดความภาคภูมิใจในผลงานที่เขาได้ทำออกมาจากการเรียนรู้แบบนี้นะคะ
สิ่งที่เราได้ทำนี้ส่งผลให้ผู้เรียนของเรานะคะ รู้จักค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งจะนำไปสู่การอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน และการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ของนักเรียนนะคะ นอกจากนี้ชุมชนยังมีส่วนร่วมเข้ามาในการพัฒนาด้านการศึกษาของโรงเรียนของเราทำให้เป็นเครือข่ายสถานศึกษาที่มีส่วนร่วมของโรงเรียนและผู้ปกครองและชุมชนของเราค่ะ
ค่ะผลที่เกิดขึ้นจากการบริหารโรงเรียนดอนมดแดงบ้านดงบัง นักเรียนคุณครูและผู้บริหารโรงเรียนมีวินัยมีคุณธรรมจริยธรรม สภาพแวดล้อมสะอาดน่าอยู่น่าดูน่าเรียนสมกับเป็นแหล่งเรียนรู้ ครูมีความรู้ความสามารถเป็นมืออาชีพในการจัดการเรียนรู้ตลอดจนนักเรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมายนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษามีความสุขดังคำที่ว่าโรงเรียนดอนมดแดงบ้านดงบังโรงเรียนแห่งความสุข
ส่วนที่ผมภาคภูมิใจ กับโรงเรียนดอนมดแดงบ้านดงบังนี่คือเป็นโรงเรียนใหญ่ แต่ผู้อำนวยการ ก็เอาใจใส่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเด็ก ให้เป็นผู้ มีความเคารพ กฎกติกา หรือแม้กระทั่งมารยาทนะครับและก็เป็นโรงเรียนหลายๆอย่างที่ผมเข้ามาแล้วมีความเรียบร้อยดี
โรงเรียนดอนมดแดงบ้านดงบัง ให้ความสำคัญกับการจัดการสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีความสะอาด ปลอดภัย ร่มรื่น เด็กนักเรียนห่างไกลจากโรค ยาเสพติด และอุบัติเหตุ มีน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัย และเพียงพอ ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้บริโภคผักในมื้อกลางวัน และอาหารที่มีประโยชน์ปลอดสารพิษ ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพกายที่แข็งแรง สุขภาพใจที่มีความสุข รักการเรียนรู้ มีทักษะชีวิตในการป้องกันอุบัติเหตุและโรคภัยไข้เจ็บ จากความยาวนานที่สถานศึกษาแห่งนี้อยู่คู่กับชุมชน แน่นอนว่าความรัก ความผูกพันของศิษย์เก่า และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ย่อมปรากฏในผลการทำงาน และภาคภูมิใจในความสำเร็จร่วมกัน ปรากฏผลในการทำงาน โดยได้รับการยกย่องในทุกระดับ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของลูกหลานดอนมดแดงบ้านดงบัง ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตสืบไป